ในความรู้สึกในฐานะรองแชมป์ปีนี้เป็นไงบ้าง
รองแชมป์ปีนี้เรียกว่าไม่มีอะไรเสียดายไม่มีจริงจริงๆไม่มีไม่ได้เสียใจเลย
อืม อืม
ไม่มีอะไรเสียดายบนเวทีนี้แล้วครับก็ทำเต็มที่มากๆแล้วกับโชว์ที่โชว์สุดท้ายอ่ะบนเวทีนี้ครับก็ทำเต็มที่มากเลยไม่เสียดายครับ
อืม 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 จากเด็กน้อยคนหนึ่งที่เริ่มต้นเข้ามาประกวดเดอะสตาร์คิดไหมว่าตัวเองจะมาไกลถึงขนาดนี้
ครับ ไม่ได้คิดเอาจริงๆตอนแรกตอนที่ส่งสมัครเข้ามาครับมันจะมีให้เขียนว่าเรามาเอาอะไรจากรายการนี้
อืม
<laughs> ผมก็เลยเขียนว่ามาเอาประสบการณ์เพราะมาประสบการณ์จริงๆเพราะไม่มีประสบการณ์ในการแข่งขันเลย
อา อืม อืม
มันตอนนี้มันก็เลยเกินฝันผมมากๆครับใช่
อืม ระยะทาง8-9สัปดาห์ที่อยู่ในบ้านเป็นไงบ้างสำหรับชินจังได้อะไรกลับมาบ้าง
ได้หลายๆเนี่ยโตขึ้นด้วยครับโตความคิดก็โตขึ้นนะฮะ
<chuckles> เออ
<laughs> หลายๆอย่างความมั่นใจก็เพิ่มขึ้นมากๆเลยเรื่องความมั่นใจเพิ่มขึ้นทุกอย่างมันก็เลยดีขึ้นเรื่อยๆเลย
อืม อืมเราเริ่มต้นจากเด็กขี้อายเลยเหรอ
อะไรนะฮะ
เราเริ่มต้นจากเด็กขี้อายเลยเหรอขี้อายเลยเหรอ
เริ่มจากคนเป็นเด็กที่อาย
ขี้อายเลยครับตอนแรกอ่ะตอนที่เราจะรู้ว่าจะได้ร้องให้หลายๆคนฟังอะไรเงี้ย
อืม
ไม่กล้าตอนที่ร้องเพลง
อืม
Good Morning Teacher บนอ้อมรอบออดิชั่นอ่ะตอนนั้นคือไม่กล้าเลยไม่กล้าพูดด้วยซ้ำใช่ครับแต่ตอนนี้ก็มั่นใจขึ้นแล้วครับทุกคน
อืม อืม วินาทีที่ยืนอยู่บนเวทีกับพี่เจมส์สองคน
ฮะ
2 คนตอน
ตอนยืนที่ตอน
ฮะ
ประกาศ
ประกาศเป็นความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้างชินจัง
ความรู้สึก
ถ้าได้ยินชื่อเราหูจะดับไหม อะไรอย่างเงี้ยมีโมเมนต์แบบนั้นไหม?
อืม
ตอนแรกที่ยืนข้างๆเวทีก่อนเดินเข้ามาผมรู้สึกว่ามันจริงๆแล้วมันเหมือนช่วงเวลาปกติเลยเนาะมันเหมือนไม่เห็นจะมีเหมือนจะไม่มีอะไรพิเศษเลยแต่ว่าจริงๆเราเดินออกมาปุ๊บยืนกับพี่เจมส์สองคนปุ๊บ
อืม อืม
มันคือช่วงเวลาที่ จะตัดสินแล้วว่าสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ย
อืม
ผลมันจะเป็นยังไงกับเราทั้งสองคนที่จริงๆลึกๆทุกคนมันหวังอยู่แล้วว่าอาจจะได้ที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยอาจจะได้เป็นแชมป์หรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อะฮะ อืม
แต่ที่ยืนเมื่อกี้คือ ไม่ได้คิดอะไรเลยฮะเพราะว่ามันเหมือนไม่เสียดายอะไรแล้วไม่ได้รู้สึกว่าถ้าไม่ได้จะหูดับถ้าได้จะหูดับอะไรเงี้ยมันไม่ได้คิดเรื่องนั้นเลยครับใช่
อืม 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 ตอนเขาประกาศพี่ชื่อพี่เจมส์มาเราไปกอดเขาเลยไหม
กอดเลยเพราะว่าผมเห็นพี่จริงๆเหมือนเราอยู่ในบ้านนะเราจะรู้อยู่แล้วว่าอุ้ยใครน่าจะได้ว่าอะไรเงี้ยแล้วผมเองก็
อืม
เห็นแล้วว่าพี่เจมส์เขาเป็นคนเก่งมาก
อืม
มันก็เลยภูมิใจในตัวเขามากๆเพราะรู้อยู่แล้วว่าอุ้ยเขาเก่งอ่ะ
อืม อา
ใช่แต่ด้วยตัวผมเองผมเห็นพี่เจมส์เก่งอยู่แล้วผมก็พยายามที่จะไต่เต้าขึ้นไปเรื่อยๆให้สู้พี่เจมส์ได้นั่นแหละนะครับ
<chuckles> อาเสียใจเลย
ไต่เต้าเลยเหรอ?
แต่ <laughs> ไต่เต้าใช่ไหมมันเป็นคำที่ดีไหมฮะ
แล้ว
อืม
แล้วตอนที่ประกาศผลออกมาคะ
ดี
เราได้พูดอะไรกับพี่เจมส์ไหมคะตอนนั้น?
อา เออ
บอกว่าผมบอกว่ากอดพี่เจมส์แล้วก็บอกว่า พี่เจมส์แม่งโคตรเก่งเลยผมบอกแล้วว่าพี่แม่งโคตรเก่งเลยพี่ทำได้ดีใจด้วยนะ10
อา อืม
ปีสมหวังแล้วนะครับ
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ใช่เพราะเราจะพูดด้วยกันตลอดตอนที่กลับบ้านไปอะไรเงี้ยเราจะเป็นคนที่พูดด้วยกันตลอดไม่ว่าจะเรื่องอะไรเราจะถามกันตลอดว่าวันนี้เป็นยังไงบ้าง วันนี้ไม่อย่างวันนี้เราก็บอกว่าแค่ทำเต็มที่ในส่วนของตัวเองนะไม่ต้องเพราะเราไม่ได้รู้สึกว่าแข่งกันอยู่แล้วครับใช่
กดดันไหมจริงๆการโชว์เมื่อกี้บนเวที
จะบอกว่าตอนรอบที่ซ้อมรู้สึกว่า ขออนุญาตนะครับ
อา
ชิบหายแล้วเพราะว่าจริงๆเพราะว่าตอนซ้อมรู้สึกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วด้วยความที่มันไม่ได้มีคนให้เราพูดด้วย
<chuckles> เออ อา อา
ให้เราเล่าเรื่องให้ฟังอะไรเงี้ย
อืม
มันเลยรู้สึกว่า ตอนจริงเราทำได้ไหมเนี่ยอะไรเงี้ยแต่
อืม
ครับมันแต่ว่าเมื่อกี้ที่ทำไปมันก็ ดีมาก
อา
<laughs> รู้สึกตัวเองว่าตัวเองรู้สึกว่า ดีกับตัวเองแล้วเนี่ย
ได้ปลดล็อกตัวเองไหมจริงๆการโชว์เมื่อกี้ครั้งสุดท้ายเมื่อกี้
ใช่ฮะ ทุกคนไม่น่าจะเคยเห็นผมตบตูดตัวเองบนเวทีเดอะสตาร์นะ
<laughs>
เมื่อกี้ปลดล็อกมากๆแล้วฮะ
อืมวินาที
อืมวางอืม
วางแพลนต่อจากนี้ของสำหรับ
ยังไว้ยังไง
ชินจังเป็นไง
plan ต่อจากนี้เมื่อกี้แอบได้ยินพี่ๆผู้ใหญ่เขาพูดว่ามีเพลงแน่นอนจริงจังอะไร
บ้าง
อา
อย่างนี้ก็เลยแอบคิดว่าเอ๊ะหรือว่าเขาวางแผนให้เราแล้วนะ
อา
หวังว่าจะเป็นแบบนั้นนะฮะ <laughs> พูดดังๆให้ทุกเผื่อเขาได้ยิน
อืมอืม อืมอืม อืม
ใช่ก็ หวังว่าน่าจะได้ทำอะไรตามที่ตัวเองชอบจริงๆนะก็
อืมอืม
ยังไงถ้ามีอะไรก็เห็นผมที่ไหนก็ฝากกดเข้าไปดูหน่อยได้นะ
อะฮะ อาจะกดดันไปกับเส้นทางสายอาชีพจริงๆแล้วต่อไปนี้ไม่ใช่เด็กประกวดแล้วเป็นของจริงแล้วที่ต้องเดินบนเส้น
ของจริงแล้วของจริงแล้ว
จริง
ทางนี้
นึกคิดไม่ออกว่ามันน่าจะเป็นยังไง
อืม
ไม่รู้จริงๆว่ามันน่าจะเป็นยังไง
อืม
ก็เลยแค่รู้สึกว่าเนี่ยผมแค่พร้อมรับกับมัน
อา
พรุ่งนี้ผมก็จะพร้อมรับกับมันแล้วพรุ่งนี้ก็ไปงานนั่นแหละแต่ว่า
อา
จะพร้อมรับกับทุกอย่างที่กำลังจะเข้ามาครับจะเตรียมตัวให้พร้อมที่สุดฮะ
อา
จริงๆมีอะไรที่อยากจะทำนะคะ
อา
ในวงการ
มีอะไรที่อยากจะทำที่สุด
ในวงการ
ผมจริงๆใจจริงๆตั้งแต่มาผมอยากจะเป็นนักร้องครับผมแค่อยากจะไปร้องเพลงตาม ร้านกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยให้ทุกคนมีเพลงของตัวเองบ้างให้ทุกคนร้องตามได้บ้างอะไรเงี้ยแค่นั้นเองตอนที่คิดตั้งแต่แรกเลยนะครับตอนนี้ก็อยากจะลองทำทุกอย่างนะครับมีอะไรเข้ามาก็จะพยายามทำทุกอย่างนะฮะ
เออ เออ อืม อืม
นี่คืออ้อน <laughs> อ้อนพี่ๆ
อา เออ
นะ
อะพูดถึงแฟนคลับของเราที่เชียร์เรามาให้กำลังใจเรามาตลอดเยอะ
<laughs>
เดี๋ยวจะต้องไปเข้าสด
สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วอา
ครับผม ก็อยากจะขอบคุณทุกๆแรงเชียร์แรงโหวตกำลังใจทุกๆอย่างเลยตั้งแต่วันแรกเลยผมไม่คิดว่ามันจะมีคนที่เขา support ผมจริงๆเขารักผมจริงๆจากที่ผมเป็นแบบเนี้ยอะไรก็ไม่รู้แบบเนี้ย แล้วก็เขาก็รักผมตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้จริงๆก็อยากจะขอบคุณครับทุกแรงเชียร์ทุกแรงโหวต ที่ผ่านๆมาผมจะทำในอนาคตผมจะไม่ทำให้ทุกอย่างเนี้ยมันเสียเปล่าครับ